สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ PlantWithMe นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาปลูกผักชีกัน เพราะว่าเมื่อตอนเดือนมกรานะครับ ผมปลูกผักชีลงในถุงนะครับ ถุงเล็กๆแบบนี้นะครับ ซึ่งเขางอกดีมากนะครับ แต่ว่าผักชีก็โตแล้วก็อยู่ได้จนถึงประมาณเดือนเมษายนนะครับ แล้วจากนั้นก็เริ่มตุยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนมาก วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมาปลูกผักชีในตะกร้าแบบนี้นะครับ วิธีการก็ง่ายมากเลยนะครับ เราก็แค่โรยผักชีนะครับ ลงในกระถางหรือลงลงในตะกร้าแบบนี้นะครับ ดินปลูกก็เป็นดินหมักนะครับ ที่หมักไว้แล้วนะครับ ของผมจะไม่ใช้การบ่มเมล็ดหรือแช่เมล็ดอะไรทั้งสิ้นนะครับ คือผมก็เอาเมล็ดที่ได้มาเนี่ยนะครับ ก็โรยลงไปในดินแบบนี้เลยนะครับ โร- โรยลงไปง่ายๆเลยนะครับ แต่แบบนี้ เพื่อนๆอาจจะโรยให้มันบางๆก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลามันขึ้นมันจะได้ไม่ไม่หนาเกินนะครับ อันนี้ผมก็จะโรยให้ทั่วนะครับ พอเราโรยทั่วแล้วนะครับ เราก็ใช้ดินปลูกเนี่ยนะครับ โรยทับด้านบนเข้าไปนะครับ โรยไปบางๆนะครับ ผมก็จะโรยดินปลูกนะครับ ทับเมล็ดลงไปเลยนะครับ ให้มีความหนาประมาณ สามสี่ มิลนะครับ ไม่เกินครึ่งเซนนะครับ เดี๋ยวเมล็ดเขาจะงอกยากนะครับ พอเราโรยให้ทั่วแล้วเนี่ย อันถัดมาก็คือผมจะใช้ฟางนะครับ คลุมหน้าดินนะครับ คลุมบางๆนะครับ เพราะว่าถึงแม้มันจะเข้าต้นฤดูฝน แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็คือแดดยังร้อนจัดมากนะครับ ที่ต่างจังหวัดนะครับ ผมก็คลุมฟางนะครับ เพื่อช่วยรักษาความชื้นนะครับ แล้วก็ป้องกันหน้าดินกระจายด้วยนะครับ เวลาเรารดน้ำ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ แค่นี้เองนะครับ สำหรับการปลูกผักชีของผมนะครับ ปลูกแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องบ่มเมล็ดอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ